ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เราจะเห็นว่าเซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เพื่อจะเจาะรูในเซลล์มะเร็ง เพื่อพ่นสารเอนไซม์ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งจนกลายเป็นเศษชิ้นส่วน ย่อยสลายไปจนหมด เมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคป เซลล์ T พิฆาตจะปรากฏเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเซลล์ T พิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที นี่คือภาพของเซลล์ T พิฆาตกำลังจัดการกับเซลล์มะเร็ง หรือเนื้อเยื่อมะเร็งที่ใหญ่กว่า ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์ T พิฆาตหลายเซลล์ร่วมกันช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสีแดง เมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็งแล้วจะปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ในที่สุดเซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไปในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงาน เซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาล เข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด คณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัดแอปโกแคปที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 หลายเท่า TH1 และ TH9 2 เท่า ดังภาพที่เห็น ในการใช้ 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวของอาสาสมัครออกมาดู เราจะพบว่าผู้ที่บริโภคแอปโคแคปจะมี TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า TH9 เพิ่มขึ้น 2 เท่า และ TH17 เพิ่มขึ้น 5 เท่า ทั้ง TH1 TH9 และ TH17 ต่างก็ไปกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตให้มีความสามารถ กำจัดมะเร็ง ด้วยอานุภาพที่สูงขึ้น